ลูกพี่ข่อยถามอย่างหนึ่งนะ
ว่ามา
อันเจ้ามักอีเหี่ยวบ่แต่
มึงเป็นบ้าติปากกระเปียแหลกกะแหลเตี้ยกะเตี้ยแม่งคิ้วค่อยเป็นเขือบเป็นเขือบอยู่หลุงเดียวเหนียว
อธิษฐานเนียนแต่ฟ้าเกาะกันมาคือตานางว่างก็ว่างบ่ได้แสนที่เว้นก็บ่ไกลความผู้เฒ่าเพิ่นว่า อันนี้แม่นอีหลีเฮาบ่ต้องฝืน อาจจะเป็นเนื้อคู่กัน
ผัวอีเหี่ยว ข่อยอยากไม่เหลือกับกู
ได้วะ
ความฮักคือยาขม ยิ่งก็อมคือก็ห้อในปากซะอีกจือบ่
เพราะว่าย้อนอีเหี่ยวคักๆเฮ็ดให้ลูกพี่ดากไหล
อีเหี่ยวมาสิแม่มึง
จีเด้อกลิ้งกัง
มึงอย่าปากมึงให้บอกคุณว่ามึงมึงอยากให้ติ
เป็นหยังจังพากันมักหนีโรงเรียนดีแท้ล่ะ
อยู่ในห้องมันบ่ม่วนไหมครับ ออกมาจังม่วนครับ
หือยามสอบบ่ได้มันยากไผจักหน่อยก็เดี๋ยวไก่แลกออก ต่อจากนี้ไป
ต่อจากนี้ไป
กระผม
กับผม
จะไม่รังแกหรือกลั่นแกล้ง
จะไม่รังแกหรือกลั่นแกล้ง
เด็กหญิงเบญจวรรณสิริอุดอีกต่อไป
เด็กหญิงอีเหี่ยวอีกต่อไป
ผมเป็นลูกพี่มากมาเด้อ